ถ้าลูกค้าในไทยไม่พอส่งออกไปอเมริกากันดีไหมครับ ด้วยคู่แข่งในประเทศที่เยอะขึ้นทุกวัน แต่ลูกค้าเท่าเดิม เราอาจจะต้องหาตลาดใหม่ๆ ด้วยการส่งออกครับ แต่ที่เหนือกว่านั้นคือเราจะส่งออกกันแบบออนไลน์ ลูกค้าก็มีให้เลย พร้อมทั้งระบบโลจิสติก แพ็คของส่งของให้ แถมยังมี Customer Service คุยลูกค้าต่างชาติให้ด้วย ทั้งหมดนี้เรากำลังพูดถึงการขายของใน Amazon ตลาดค้าปลีกออนไลน์อันดับ 1 ของโลกครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นเจ้าของร้านใน Amazon ไม่ว่าจะมีสินค้าอยู่แล้ว หรือยังไม่เคยทำมาก่อนเลย ก้าวแรกสู่การเป็น Amazon Seller แบบก้าวกระโดดเริ่มต้นที่นี่ครับ Amazon JumpStart by PSO ที่เราทำงานร่วมกันกับ Amazon Global Selling Thailand นะครับ เพื่อผลักดันให้คนไทยเติบโตได้ในตลาดโลก ผมเตรียมทุกอย่างที่คุณต้องรู้ไว้ในงาน พรีวิวคอร์สสัมมนาออนไลน์ดูจากที่ไหนก็ได้ งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย รีบลงทะเบียนก่อนเต็มนะครับ